วิวสวยมากค่ะ อันนี้คืออำเภอวังสะพุงนะคะ มาจากเอราวัณค่ะ จะเข้าอำเภอวังสะพุงค่ะ วิวนี้เป็นวิวที่แบบโอ้โห สวยงามอลังการมาก ล้อมไปด้วยหุบเขานะคะ นี่ค่ะสีหอดแล้วค่ะสีหอดอำเภอวังสะพุงค่ะ น้องหญิงเลยถ่ายบรรยากาศไปเมืองค่ะ สวยงามเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้รถทัวร์มาจากเลยค่ะ เมืองเลยอุดรธานีค่ะ เขาหนองบัวลำพูนะคะ ถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์ค่ะนี่แม่สวยมาก สวยจนต้องลองว้าว นี่นะคะ อีกหกกิโลฮอดอำเภอวังสะพุงอันนี้เป็นสถานีทดลองอาหารสัตว์นะคะ วิวแบบนี้หาซื้อไม่ได้จ้า ต้องขับรถมาดูนะคะ มึงกระดาษสวยอีหลีท้ายเมืองห่าง มองได้สวย มองได้งามน้องหญิง รีวิวให้ดูนะคะ สองฝั่งทางว้าว เขาทำถนนได้แบบเลิศสับปัง น้องหญิงชอบมากค่ะ ทั้งเลิศทั้งสับทั้งปังนะคะ ยืนหนึ่ง เรื่องความสวยงามค่ะ นี่นะคะถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกันติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวมีวิวสวยๆถ่ายมาฝากค่ะ ไปละค่ะ